สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ รายงานข่าวประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันแม่แห่งชาติ และเป็นช่วงเวลาของข่าวสารที่มีความเกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องของการต้อนรับคณะทูต และในส่วนของรายละเอียดของคณะสงฆ์ และข่าวในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย สักครู่ สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะ และเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ คณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรสนะคะ ทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรสจำนวน ห้าสิบสี่ ท่าน จาก สามสิบสี่ ประเทศเดินทางมาทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อันเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เพื่อศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพและความสำเร็จของประเทศไทย ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยในเวลา สิบนาฬิกาคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรส รับฟังการบรรยายสรุปและชมวิดีทัศน์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยนางกมลินี สุขศรีวงศ์ ผู้อำนวยการกองศึกษาและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปรและผู้แทนกรมชลประทาน เป็นผู้บรรยายสรุป และนายธนงศักดิ์วงลาพนักงาน พลังงานจังหวัดลพบุรี เป็นผู้บรรยายสรุปเรื่องศักยภาพด้านพลังงานทดแทนของจังหวัดลพบุรี ต่อจากนั้น คณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรส เดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก และเยี่ยมชมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ บริเวณแนวสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยรถราง โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่งให้กรมชลประทานศึกษาความเหมาะสมของโครงการเขื่อนกักเก็บน้ำแม่น้ำป่าสักอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพื่อประโยชน์ต่อพื้นที่เพาะปลูกและบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นประจำในเขตลุ่มน้ำป่าสัก เป็นผลเนื่องมาจากเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่นำความเดือดร้อนมาให้ราษฎรในทุกๆปีเมื่อครั้งการเก่าก่อน และเขื่อนแห่งนี้ได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมระยะเวลา ห้า ปี และวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน ทรงประกอบพิธีเริ่มการเก็บกักน้ำเป็นปฐมฤกษ์
Agricultural purpose and household consumption. King Bhumibol gave an initiative, Madam and distinguished delegates, on your visit, because Thailand is an agriculturally based country. From the first-hand experience, he designed solution and asked the Asian Water Source Development Project. The reign of King Maha Vajiralongkorn or King Rama the Tenth. With farming and other agricultural activities, the peoples in above all, it promotes food and ecological balance in the area. While
Metro Seven Times At the Royal
It is a drop inlet connected steel pipe with three meters diameter. On June fifteenth, nineteen ninety.
Or in other words, uh, fifty-six to the following topics. First, in terms of electric power generation in Thailand, the following points. Number one.
And the name Pasak Cholasit was given by King Rama the Ninth. A film of the origination of the royal initiated. Uh, as for his uh, many fourteen years of self-study and he
วางแผนมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว นี่คือ สร้างอ่างเก็บน้ำ
ในครั้งนั้น นับเป็นเวลากว่าสองทศวรรษ
Dam would further benefit the people. Uh, four thousand eight hundred sixty meters, and the high city is nine hundred sixty million cubic meters.
As well. The example of real inscription in Pallava.
Culture that dress code on their houses. Some
One, two, three.
So you can have the best view of our dam. Uh, uh, generating the electricity. It is worshipped by, uh, by people in Saraburi and around this area.
ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเข้ามาค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะมีผู้ติดเชื้อโควิด ยี่สิบสาม รายค่ะผลการตรวจ เอ ที เค นะคะ สามร้อย สี่ร้อยสามสิบเก้า รายซึ่งในส่วนของผู้ที่รักษาตัวจนกระทั่งหายกลับบ้านได้ สิบสอง รายในส่วนของกำลังรักษาตัวมี แปดสิบเจ็ด รายและมีอาการหนักปอดอักเสบ สามสิบสาม รายสำหรับผู้เสียชีวิตไม่มีเพิ่มนะคะจากวันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง รายค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อบางห้วงบางตอนเพิ่มมากขึ้น บางห้วงบางตอนอาจจะไม่มีเลย แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะป้องกันในเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้กับทุกๆท่านได้ ยังคงต้องเว้นระยะห่างทางสังคม และให้ความใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยความสะอาด ไปไหนใกล้ไกลไม่มั่นใจความสะอาด พกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ไปด้วย สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังจากออกพ้นชายคาบ้านนะคะ เป็นมาตรการที่จะทำให้เกิดการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างได้ผลค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวของคณะสงฆ์ค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีซื้อที่ดินกว่า สี่ ไร่ มอบให้กับโรงพยาบาลอำเภอโคกเจริญ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงพยาบาลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์ลพบุรี นำโดยพระครูโสพลภาวนานุสุต หรือพระอาจารย์เจียง พระนักบุญ เจ้าอาวาสวัดป่าโพทอง อำเภอโคกเจริญ พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ พ่อค้าประชาชน พร้อมใจสวมใส่เสื้อสีฟ้า ร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์จำนวนสิบรูป ในโครงการรวมใจพักรักพระพันปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา โดยในพิธีประกอบด้วยนายยุทธนาแต่งตั้ง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกเจริญ ประธานเปิดกรวยถวายความเคารพ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลังจากนั้นพระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์ ได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชน ร่วมกันมอบโฉนดที่ดินที่ซื้อให้กับโรงพยาบาลโคกเจริญ เพื่อขยายการรักษาผู้ป่วย มีพื้นที่ติดอยู่กับโรงพยาบาลจำนวน สี่ ไร่ สอง งาน แปดสิบสอง ตารางวา มอบเตียงผู้ป่วยจำนวน ยี่สิบ เตียง และที่นอนป้องกันแผลกดทับจำนวน ห้า หลัง สำหรับผู้ป่วยหนักที่ต้องนอนโรงพยาบาล และมอบที่นอนลมให้กับผู้ยากไร้จำนวน ยี่สิบห้า หลัง พร้อมกล่องปันสุขผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งผู้ป่วยติดเตียงรักษาอยู่บ้านสามารถที่จะขอยืมใช้จากโรงพยาบาลได้จนกว่าจะหาย โอกาสเดียวกันยังได้มอบข้าวสารให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่เพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่นักเรียน อีกทั้งยังได้มอบข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม ให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ในเขตอำเภอโคกเจริญจำนวน หนึ่งพันเก้า ถุง เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อความเป็นสิริมงคล แด่ชาวอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี สานปณิธานตามรอยพ่อรวมใจพักรักแผ่นดิน
ไหมอาบน้ำชำระร่างกาย การมีศีลห้าคือการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด
เต ภวตุเต จยมังคลานิ วิหายเตปิสังกปมโน มุนินโทตันเตชะ
ติภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะพยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
เมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสวนานุสิทธิ์ จะได้มอบโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องชาวอำเภอโคกเจริญนะครับ
สักยานังทันติวัฒโนชโยโหหิชยาสุชยมังคริเสปตวิปุงคะเลอภิเสเก
ขออนุญาตนะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบเตียงให้กับผู้ป่วยติด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโคกเจริญนะคะ รับมอบจากหลวงพ่อพระจันเจียงนะคะ แล้วก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่แล้วผู้ป่วยติดเตียงก็จะยืมเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณคนละ สองถึงสาม เดือน
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหายแล้วหรือ
วันที่สิบเอ็ดในวาระวันเฉลิมวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์นะครับ และก็คงจะมีอย่างนี้ในทุกๆวาระพิเศษนะครับ
เรียบร้อยค่ะเชิญต่อไปค่ะ
ไปไขสังขาร
ค่ะ
ให้มันป่วยหรอกแต่ถ้าเกิดมันป่วยขึ้นมาจะทำยังไงนะครับ มาสิบวันแล้ว
โอเค คนจับอ่า
นะครับหลายคนไม่กล้าฉีดกลัว
ขาบ่ค่อยดีก็ค่อยย่างเด้อค่ะ
ไม่ใช่เด็กที่ถือไปนั้นของใครลูก สาธุกินอะไรยัง เนี่ยเชิญข้างในเลยครับครู คนอื่นแล้วก็เข้าแถวใหม่นะครับต่อแถวห้ามแซงนะครับทำเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเราด้วยลูกหลานเราด้วยนะครับว่าขอขอบพระคุณจาก
ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดทั้งหมดของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ